กุ้งสดคือทุกคนเขากินไปเยอะแล้วนะ เริ่ม โอ้ย ติดอะ อร่อยมาก อันนี้เป็นการลองกินครั้งแรกของทุกคนเพราะเขาไม่เคยกินกุ้งสดเลย จะว่าไปน้องก็อร่อยนะ ลองกิน อืม น้ำยำเขาก็ดีมากเลยอะ เริ่มเผ็ดละ ต่อไปมากินหางจุ้ง แป๊บนึงขยับนมก่อน นี่ น้องไม่คาวเลยนะ อร่อยมาก สุดท้ายก็ต้องมาจบที่นม